ก็ถือว่าผ่านไปเกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับ ที่เวทีมวย อตก. 3 นนทบุรีนะครับผม วันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ถ่ายคู่แรกตั้งแต่ 11 โมงเลยนะครับ ทางพรายทีวีนะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงช่อง 8 หมายเลข 27 ตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ก็ไปดูเลยครับ สี่คู่ที่ถ่ายทอดสดออกช่อง 8 ว่าผมมีมวยรักมวยชอบใครกันบ้างนะครับ เอาที่ตั้งแต่คู่ที่ 5 เลยครับ สิงห์ดำ ศักดิ์แสนพลครับ 117 ปอนด์ เจอกับเพชรพยัคฆ์ พุทธประชาชื่น 117 ปอนด์เท่ากันนะครับ คู่นี้ต่างคนต่างมาลดนะครับ ทางด้านสิงห์ดำเนี่ยมาลดไป .5 ส่วนเพชรพยัคฆ์ลดไป .7 นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของฝีมือความครบเครื่องเนี่ย เพชรพยัคฆ์มันก็จะครบเครื่องกว่าหน่อยนะครับ แล้วก็ดูประสบการณ์ดี บรรยากาศหน้าเสื่อดีแน่นะครับ ส่วนทางด้านสิงห์ดำ ศักดิ์แสนพลเนี่ยก็มาจากใต้เลยนะครับ ในเรื่องของหัวจิตหัวใจเนี่ยถือว่าบู๊สู้ดีนะ แต่พอปะทะไปแล้วเนี่ย บดเบียดไปแล้ว ผมยังชอบที่ความหลากหลายของเพชรพยัคฆ์นะครับ น่าลุ้นไว้ซื้อขายออกตัวก่อนละกัน ส่วนคู่ที่ 6 คู่ค้ำนะ คู่รองนะครับ กะเหรี่ยงไทย ก.เพชรสุทธิพงษ์ 108 ปอนด์ เจอกับภาค 9 กาแฟวัวชวนคนสู้นะครับ 108 ปอนด์เท่ากันนะครับ ทางด้านภาค 9 เนี่ยล่าสุดไปพลาด โดนเจ้ายอดเพชรโทน็อกมา แต่ก็ต้องยอมรับว่าเจอกับกระดูกของแข็งเลย ขึ้นไปเจอยอดเพชรโทนะครับ แต่ก็พลาดโดนหมัดมา ถ้าวันนั้นถ้าไม่พลาดมองว่าปลายๆ ก็ได้ลุ้นหน่อยนะครับ แต่ทางด้านเจ้ากะเหรี่ยงไทย ก.เพชรสุทธิพงษ์ โอ้โห กำลังมั่นใจเลย ถึงแม้ว่าล่าสุดจะแพ้มา แต่ด้วยสภาพร่างกายแล้วก็ทางมวยทรงมวยบู๊สู้ดีนะ ก็แน่นอนคู่นี้มีโอกาสที่จะไม่ครบยกด้วยนะครับ ลุ้นนับ ลุ้นน็อก ลุ้นออกหมัด ลุ้นเตะขา ภาค 9 ก็มีฝีมือ มีกระดูกดีนะครับ แต่คู่นี้ผมชอบไปที่กะเหรี่ยงไทยแล้วกัน น้องมันโตวันโตคืน แล้วก็รูปร่างไม่ได้เสียเปรียบภาค 9 ด้วย ตอนแรกคิดว่าจะเสียเปรียบนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอยืนเทียบกันกลายเป็นว่าพอๆ กันเลย แล้วก็เจ้ากะเหรี่ยงไทยเนี่ยต้องบอกว่าโตวันโตคืน แล้วก็โตไวมากๆ นะครับ ในเรื่องหัวจิตหัวใจเกินร้อยแน่นอนตัวนี้นะครับ เชียร์ไปไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการ ยังดำ จิตรเมืองนนท์ครับ เจอกับอสูรน้อย ศิษย์จ่าสิงห์ครับ 124 ต่อ 125 ปอนด์นะครับ ทางด้านยางดำก็ดูประสบการณ์ดี การผ่านมวยดีนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งเสียแชมป์ให้กับทางด้านเพชรสุพรรณไป ต่อ 1 ปอนด์ให้อสูรน้อย อสูรน้อยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เรื่องหัวจิตหัวใจบู๊สู้ดีนะครับ แต่ความเป็นมวยเนี่ยจะเป็นรองหน่อยนะครับ เพราะว่าอสูรน้อยก็สไตล์บู๊บ้า กล้าแลกกล้าบวกนะครับ อาศัยร่างกายบดเบียดเข้าไป แต่ดูแล้วคู่นี้ยืนระยะปลายๆ นี้ผมยังชอบที่ยางดำนะ ถ้าไม่หมดแรงซะก่อนนะครับ ไฟต์นี้ก็ไปซ้อมอยู่ที่โชควิทยานะครับ ก็ถือว่ากลับไปซ้อมอยู่ที่ค่ายคุ้นเคยนะ ผมมองว่ายังไงก็มีโอกาสกลับมาแจ้งเกิดเอาชนะได้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ ทางด้านฟัดดาซารัตภูมิครับ 108 ปอนด์ เจอกับเสือดำพัชระยิมนะครับ 108 ปอนด์เท่ากัน คู่นี้ก็ยังใหม่ๆ ทั้งคู่ เพิ่งเข้ามาในเมืองกรุงวันแรกต้องดูฟอร์มดูอะไรไปก่อนนะครับ คู่นี้ก็ดูเล่นเอานะครับ มองว่าคู่คี่สนุกแน่นอน เพราะยังใหม่ๆ ทั้งคู่นะครับ ให้ทำฟอร์มกันไปก่อน ฝากไว้ 3 คู่นะครับ ทางด้านคู่ที่ 5 คู่ค้ำนะครับ เพชรพยัคฆ์นะครับ คู่รองอาเหลียงไทย แล้วก็คู่เอกยางดำประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากกันนะครับ ส่วนใครจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 ด้วย ส่วนเพจ Facebook ก็มีลงอัปเดตผลการแข่งขันให้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ